จงมีแก่ท่านผู้ที่ได้รับชมและก็ได้รับฟังทุกท่าน ในวันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสือพระไตรปิฎก อริยสัจจากพระโอษฐ์ อริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่หนึ่ง ได้พูดถึงในเรื่องนี้ว่า พุทธศาสนา ไม่ได้ถือว่าจิตเป็นบุคคล หรือกระแส แต่เป็นกระแสการปรุงแต่งทางจิตที่เป็นไปตามธรรมชาติ ผลที่เกิดขึ้น เป็นความทุกข์จึงไม่ใช่การกระทำของบุคคลใด ในวันนี้เรามาศึกษาเรื่องนี้กัน เราศึกษาเรื่อง อิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทโดยหลายแง่มุมอื่นๆ แม้แต่วันนี้ก็จะศึกษาเรื่องอิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาทอีกมุมหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นเรื่อง ที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น เมื่อวานได้กล่าวไปถึงเรื่องที่อยู่ของจิตที่ไม่มีรักไม่มีเกียรติ พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอานาปานสติเป็นที่อยู่ของจิตที่ไม่มีรักไม่มีเกียรติ ไม่รักและไม่เกียรติแล้วพูดถึงศีลห้าเป็นเรื่องของความสงบของสังคม ก็ได้กล่าวมาแล้วหลายตอนนะแต่ว่า ความลุ่มลึกละเอียดแห่งธรรมก็อาจจะ ไม่เหมือนกัน บทธรรมอันเดียวแต่ฟังแล้วเข้าใจไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับ อินทรีย์ของผู้ฟังเพราะว่าผู้ฟังนั้น มีสภาวะธรรมถึงไหนก็จะเข้าใจ สภาวะธรรมประมาณนั้นอย่างเงี้ย นั้นในบทธรรมเรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทเป็นบทธรรมที่ลุ่มลึก แล้วพระองค์ก็บอกว่ายากมากเหมือนกัน ได้ทรงตรัสกับพระราช กุมารว่าเป็นคาถาที่น่าเศร้า เรื่องนี้เมื่อเรากล่าวแล้วไม่มีใครรู้ไม่มีใครเข้าใจเนี่ยมันก็เหนื่อยเราเปล่าท่านว่าอย่างนั้น แต่ ถึงอย่างไรก็ตามเราสักวันหนึ่งถ้าเรายังมีความอดทนมีความภาคเพียรมีความอุตสาหะอยู่ ที่ใครที่จะฟังธรรมะคำของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นธรรมที่เป็นประโยชน์เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อพระนิพพานเนี่ย อาตมาว่าเป็นประโยชน์เราลงทุนทำอะไรมากมายนะ ทำการทำงานหาเงินหาทองอะไรมากมายพระเจ้านั่นก็ไม่สิ่งที่ประเสริฐเลย โยมจะฟังเสียงสรรเสริญเยินยอฟังเสียงอะไรมากมายก็ไม่ประเสริฐเลยไม่เหมือนกับการฟังธรรมะไง เราจะมีความรู้มีศิลปะอะไรมากมายก็สู้กับการที่มาศึกษาศิลปะการฝึก อานาปานสติกายคตาสติไม่ได้อย่างเงี้ย วันนี้เรามาศึกษาเรื่องนี้ที่พระองค์ตรัสว่า พุทธศาสนาไม่ได้ถือว่าจิตเป็นบุคคล แต่เป็นการ ปรุงแต่งทางจิตที่เป็นไปได้เองตามธรรมชาติ เรามาศึกษาเรื่องนี้นะ ที่พระองค์ได้ทรง คัดค้านโต้ตอบกับพราหมณ์ที่ว่าอุปวานะนะ ว่าในเรื่องเนี้ยที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า กระแสการปรุงแต่งจิตเป็นไปได้เองตามธรรมชาติผลที่เกิดขึ้นเป็นความทุกข์จึงไม่ใช่การกระทำของบุคคลใดๆดังนั้นจึง มิใช่การกระทำของบุคคล ผู้รู้สึกเป็นทุกข์หรือ การกระทำของบุคคลอื่นใดๆที่ทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ นี้ก็เป็นหลักสำคัญของพุทธศาสนาที่สอนเรื่องอนัตตาเนี่ย ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ที่เป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำแต่เป็นกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา ซึ่งจิตรู้สึกได้เท่านั้นเป็นเรื่องที่สำคัญสูงสุดในพุทธศาสนา เราก็บอกว่าผู้ศึกษาจึงต้องศึกษาให้เข้าใจถึงสูงสุดนะ พระองค์ทรงตรัสว่าอุปวานะเรากล่าวว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่อาศัยการเกิดขึ้น ที่เรียกปฏิจจสมุปปนธรรมนะ ทุกนั้นอาศัยปัจจัยอะไรเกิดขึ้นเล่าอุปวานะทุกอาศัยปัจจัยคือผัสสะเกิดขึ้น เนี่ยผัสสะเห็นไหมเกิดขึ้นมันอาศัย ทุกที่พวกที่สมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัติว่า ตนทำเอง นะตนทำเองก็เป็นทุกข์ที่อาศัยผัสสะเกิดขึ้น ทุกข์ที่พวกสมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัติว่าผู้อื่นทำให้ก็เป็นทุกข์ที่อาศัยผัสสะเกิดขึ้น ทุกข์ที่สมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัติว่า ตนทำด้วยผู้อื่นทำให้ด้วยก็เป็นทุกข์ที่อาศัยเกิดจากผัสสะ เพราะอาศัยผัสสะทุกข์จึงเกิดขึ้น ทุกข์ที่สมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัติว่าตนทำเองก็หาไม่ได้ผู้อื่นทำให้ก็หาไม่ได้ก็เป็นทุกข์ที่อาศัยผัสสะเกิดขึ้น ในเรื่องนี้เห็นไหมว่าพระองค์ได้ทรง แก้ปัญหาให้สมณพราหมณ์ที่บัญญัติเรื่องทุกข์นะว่าทำตัวเองทำบ้างคนอื่นทำบ้างนะตนเองทำบ้างคนอื่นทำบ้างหรือว่าทุกข์นั้นเกิดลอยๆแต่พระเจ้าว่าไม่ใช่ทุกข์พวกนี้เกิดจาก มีผัสสะทั้งหมดนั่นแหละ ทีนี้ผัสสะมันมาจากไหนผัสสะก็เป็นส่วนหนึ่งของปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง เราจะไปลองท่อง ปฏิจจสมุปบาทนะเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเห็นไหม เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาตินี่คือการเกิดเนี่ย เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ทุกข์เกิดจากผัสสะ ผัสสะมาจากอะไรเป็นส่วนหนึ่งของปฏิจจสมุปบาทธรรม ตรงนี้แหละที่เราถือกันเข้าใจกันมาอย่างผิดเหมือนกัน ว่า ตัวตนบุคคลเราเขาเนี่ยแต่ผู้เจ้าตรัสกับพราหมณ์ที่ว่าปุวานะเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ตัวตนบุคคลของเขา แต่เป็นธรรมที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นจากการที่มันปรุงแต่งเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย อันนี้ตรงนี้นะท่านผู้รับฟังทั้งหลายเราลองสังเกตดูดีไม่ว่าจะทุกข์ที่ พวกพราหมณ์เขาบัญญัติว่าทุกข์นี้เกิดขึ้นเพราะเราทำเองเนี่ย มันก็ต้องอาศัยผัสสะใช่ไหมฮะตนเองทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหรือด้วย อะไรก็ตามมันก็มาจากผัสสะใช่ไหม เอาเช่นทำด้วยกายใช่ไหมเราก็เอากายไป ฆ่าสัตว์กายไปลักทรัพย์กายไปว่าผู้ผิดในกามมันก็มาเกิดจากผัสสะนั่นแหละเห็นไหมฮะ นั่นจะบอกว่าตนทำเองแต่เรายังไม่เข้าใจหรือว่าตัวตนของเราคือใครมาจากไหนอย่างเนี้ย อันพระเจ้าก็บอกว่าตัวตนของบุคคลที่เกิดขึ้นเป็นเพราะสัตว์เหล่านี้มีอวิชชาคือความไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็ได้ไปสร้างสังขารได้มีวิญญาณได้มีนามรูปได้มีสลายตนะ มันเป็น อาศัยกันและกันเป็นอย่างนี้ เมื่อมองเห็นกฎธรรมชาติอันนี้ คำที่เขาบัญญัติทั้งหลายนั่นแหละ ก็จึง ไม่ใช่ถูกทั้งหมดเป็นส่วนเท่านั้นเองอย่างเงี้ย แต่พระเจ้าตรัสเนี่ยเป็นธรรมที่ถูกต้องที่สุดก็คือพระเจ้าอาศัยผัสสะนั่นแหละ กรรมทั้งหลายอาศัยผัสสะไม่ว่าดีไม่ว่าชั่วอาศัยผัสสะเห็นไหมฮะ เราก็เริ่มมาเรียนรู้บทต่อไปที่ว่าเอ้าผัสสะมันคืออะไรนะ เราก็จะเริ่มเข้าใจว่า ผัสสะของพระพุทธเจ้าก็คือ เช่นพระเจ้าภาษาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ย มันมีใครที่ทำเกินกว่านี้มันก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ ใช่ไหม ที่พระเจ้าว่าผู้ใดเพลินแล้ว เพลิดเพลินอยู่กับตาเพลิดเพลินอยู่กับหูเพลิดเพลินอยู่กับจมูก เพลิดเพลินอยู่กับลิ้นคือการกินเนี่ยเพลิดเพลินอยู่กับกายการสัมผัสที่ดีอ่อนนุ่มนะเพลิดเพลินอยู่กับธรรมอารมณ์คือทางใจเนี่ย ผู้นั้นที่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เรากล่าวว่าผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ ในสิ่งที่เป็นทุกข์ผู้นั้น ย่อมไม่หลุดพ้นไปจากทุกข์ได้ เรายังไม่เห็นว่ามันทุกข์เนี่ยเราก็บอกโอ้ทางตานี่ดีดู แต่แท้จริงมันเป็นทุกข์เนี่ยคนดูหนักๆดูนานๆเนี่ย ตานี่ก็เสียเลย ยังไม่พอใจก็วุ่นวาย อาตมาสังเกตได้ท่านผู้รับชมทั้งหลายแต่ก่อนเนี่ยสมัยเป็นเด็กหนุ่มก็เราก็ชอบ ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยเราก็ ชอบด้วยแล้วก็ไปฝึกสมาธิด้วย เราจะเห็นได้ว่าพอเราไปดูหนังเนี่ย หนังสมัยก่อนเป็นหนังกลางแปลงเสียงมันก็ดัง หูเนี่ยมันจะอื้อไปหมดเลย โอ้ไม่ไหวเลยวันนี้ เราลองนั่งสมาธิเนี่ยไอเสียงไอ รูปทั้งหลายมันปรากฏในตาในหูในใจหมดเลย อันผู้จางบอกเนี่ยถ้าเราไปเพลิดเพลินไปดูหนังดูสิ่งละครเหล่านี้มันทำให้จิตใจนั้น มองไม่เห็นธรรมเลย เนี่ยผู้จางบอกว่า พระองค์ตรัสอย่างนี้แล้วเราก็สามารถรู้แจ้งได้ท่านผู้รับชมทั้งหลายลองสิเราเอาจิตใจไปเกาะกับการงาน เพลิดเพลินทางหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแล้วโยมลองนั่งสมาธิให้อยู่กับลมดู เดี๋ยวมันก็วิ่งไปตรงนั้นแหละ วิ่งไปที่เราชอบเราเพลิดเพลินนั่นแหละ อีกอันหนึ่งที่พระองค์บอกว่าเนี่ยอุปมาเหมือนจับสัตว์6ชนิดนะ จับอะไรจับงูจับนก จับจระเข้จับสุนัขบ้านสุนัขป่าจับลิงเนี่ยมามัด ด้วยเชือกที่เหนียวแน่น มัดเชือกมัดสัตว์เหล่านั้นแล้วก็มัดที่เสาหลักเสาเขื่อนอันเหนียวแน่นว่า สัตว์ตัวไหนที่มีกำลังแข็งแรงก็ดึงไป ดึงไปจนสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงแต่ว่าเสาหลักเสาเขื่อนนั้นแน่น เมื่อเราเอาสัตว์เหล่านี้มามัดเป็นพวงอยู่นี้ หลักนี้ก็แน่นสัตว์เหล่านี้ก็ดิ้นไปจนหมดเรี่ยวหมดแรงในที่สุดก็จะกลับมานอนอยู่ ที่ข้างเสาหลักเสาเขื่อนนั่นเอง เสาหลักเสาเขื่อนของพระพุทธเจ้าก็คืออานาปานสติกายคตาสติ เราบางทีท่านผู้รับฟังรับชมแหละเราลองนั่งสมาธิมันก็ลั่นแล่นไปทางอารมณ์ใช่ไหม ทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้าง ทางกายบ้างทางใจบ้างใช่ไหมบางทีนั่งๆดูโยมลองสังเกตดู เพราะเราหลับตาเอามันก็มีแสงอะไรไม่รู้ที่เกิดในตาอีกนะ เป็นดอกดอกเป็น เม็ดเม็ดเป็นม่วงเป็นสีครามสีน้ำเงินมันเกิดขึ้นเหมือนกันอย่างเงี้ย อ้าวนั่งนั่งไปเอาเสียงอีกแล้วอ้าวมีเสียง นั่งนั่งไปอ้าวมีกลิ่นอีกอย่างเงี้ย นั่งนั่งไปอ้าวมันร้อนมันเย็นอีกละนั่งนั่งไปอ้าว มันไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้โดยที่ เราไม่รู้ตัวเลยก็มี เนี่ยพระเจ้าบอกเนี่ย สภาวะเหล่านี้ไม่ว่าเราจะไปเปิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจพระเจ้ามันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์หมด เพราะทุกข์คือสภาพทนอยู่ในสภาพเดิมๆไม่ได้ สภาวะจิตนี้มันไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมๆได้เพราะมันเป็น ระหุปริวัติเป็นของที่เปลี่ยนและปรับตัวได้เร็วนะ อันพุทธองค์จึงบอกว่าเนี่ยการที่เรามารู้วาระจิตของตน การที่เรามาเข้าใจว่าตนเองเนี่ยมาจากไหนนะมาจากอวิชชาคือความไม่รู้ มาจากสังขารมันปรุงแต่งมาจากวิญญาณตัวรู้แจ้งมาจากนามรูปและสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เป็นของใครเป็นกลไกของธรรมชาติเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ พระเจ้าว่าเป็นผู้ฉลาดในปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นผู้ฉลาดในธรรมที่อาศัยกาลและการเกิดขึ้น แล้วเราก็หาวิธีออก แล้วพระเจ้าก็บอกว่าที่ที่ไม่มีรักที่ไม่มีเกียรติก็คืออานาปานสติกายคตาสติ เมื่อเราอยู่กับอานาปานสติกายคตาสติก็เท่ากับเราเดินมรรคมีองค์8เนี่ยอย่างถูกต้อง เมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะเราจะเป็นผู้มีวิชาขึ้นมาทันที โอ้ยปรารถนาเกิดเกิดที่ใดก็ต้องทุกข์ แล้วองค์ก็บอกว่าเนี่ยอายตนะหกเนี่ยเป็นทุกขสัจ อายตนะหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นทุกขสัจ ทุกขอริยสัจนะ ใน อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เห็นไหม นั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องอายตนะคือตาหูจมูกเป็นอย่างดีแล้วเข้าใจอริยสัจ เข้าใจอิทัปปัจจยตาเข้าใจปฏิสมุปบาทก็ไม่ไปต้องไปโทษใครอ่ะ มันเป็นหลักธรรมที่ผู้เจ้าสอนให้เรา เห็นอนัตตาเนี่ย นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่เป็นบุคคลเราเก่าแต่เป็นธรรมชาติที่อาศัยกาลการเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ เอาจิตใจของโยมเนี่ยความรู้สึกที่คิดโยมคิดว่าเป็นของใครอ่ะ ผู้เจ้าว่าจิตนี้ไม่ได้เป็นของใครเนี่ย แต่เป็นธาตุ เป็นธาตุที่เป็นไปตามอาศัยกันซึ่งกันซึ่งอาศัยเหตุสิ่งนี้สิ่งนี้จะมีอย่างนี้ เราก็จะเริ่มเข้าใจบทธรรมที่พระเจ้าเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเราอย่างเงี้ย เราก็กลับมาดูว่าอ้าว เฮ้ยเราบอกว่าตัวตนของเราเราลองสั่งจิต ให้มันอยู่กับลม มันก็อยู่แป๊บเดียว เอาแล้วจิตมาสั่งกายบอกกายนี้อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าป่วยมันก็ไม่เป็นไปตามกันเลย อันพระเจ้าว่ากายนี้ก็ไม่ใช่ของเราจิตนี้ก็ไม่ใช่ของเราแต่เป็น ไปตามกฎของธรรมชาติที่เรียกว่าอาศัยสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปอย่างเงี้ย ถ้าสิ่งนี้มีเกิดแล้วมันก็ตามมาเป็นสิ่งนี้เป็นชุดของมันอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งที่การเกิดก็จะมีสิ่งที่แก่เจ็บตายยังไง หลักธรรมสองอย่างพระองค์กำลังจะทรงแสดงเรื่องทุกข อริยสัจทุกขสมุทัยทุกขานิโรธทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอย่างเงี้ย อันนี้บทธรรมเหล่านี้ มาแจ่มแจ้งเมื่อเราเข้าใจอิทัปปัจจยตาเข้าใจปฏิสมุปบาท เมื่อเข้าใจอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทเข้าใจเรื่อง เหตุที่มันมาจากธรรมที่เป็นเหตุและเหตุที่มาจากธรรม มันจะเชื่อมโยงไปหาเข้าใจอริยสัจสี่ เมื่อเข้าใจอริยสัจสี่ก็เข้าใจตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอย่างดี เมื่อเข้าใจอริยสัจสี่คืออายตนะหก อายตนะทางตาเนี่ยพระเจ้าว่าทุกข์เกิดที่ตา นะที่พระเจ้ามีตามีรูป จักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้ผัสสะกระทบแล้วนี่ไงวิญญาณไปรับรู้ ย่อมเป็นธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดธรรมข้อต่อไปคือพอใจและไม่พอใจจะเกิดขึ้นเนี่ย เมื่อพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นก็เป็นธรรมเป็นข้อต่อไปที่เป็นธรรมที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยต่อไป กลายเป็นเราทำผู้อื่นทำหรือเราทำผู้อื่นกระทำหรือมันเกิดขึ้นลอยๆนี่เป็นความเชื่อของ คนในสมัยครั้งพระพุทธเจ้ามาจนถึงปัจจุบันนี้แหละเราก็เชื่ออย่างนี้ แม้เราทำอย่างนี้ก็ไม่ให้คนอื่นลำบากหรือโอ้คนอื่นมาทำให้เราลำบากหรือเป็นเพราะเราทำด้วยคนอื่นทำด้วยลำบากทั้งสองคนเลย หรือไม่ใช่โอ้มันเกิดขึ้นลอยๆนะแต่ผู้เจ้ามันไม่ใช่ทั้งหมดอ่ะ มันอาศัยผัสสะนะจึงเกิดกรรมอย่างนี้ขึ้นนะ พระเจ้าพูดชัดเลย ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่ากรรมเกิดจากผัสสะ ผัสสะกระทบแล้วย่อมคิดย่อมกระทำ ดูสังเกตดูคนแต่งตัวเลียนแบบกัน เห็นนางงามเห็นคนแต่งตัวชุดนี้ รูปกระทบที่ตาใช่ไหมฮะเกิดผัสสะเอ๊ะเราน่าจะแต่งอย่างนี้บ้างทำอย่างนี้บ้างเห็นไหมฮะ วัยรุ่นเด็กนักเรียนศึกษาเนี่ยพาพวกกันไปตีบ้างพาพวกกันไปประท้วงบ้างอะไรก็เพราะเกิดจากภาษานั่นเองได้เห็นแล้วก็กระทำกันอย่างเงี้ย เนี่ยไหมพุทธเจ้ากรรมเกิดจากผัสสะที่เราสามารถเข้าใจได้ นี่เป็นทุกขสัจนะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เอาก็มันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันอย่างนี้ นะเนี่ยพระเจ้าบอกว่า ผู้ใดก็ตามเข้าใจกฎ อย่างนี้เรียกว่าเข้าใจกฎธรรมชาติ และเราจะไม่ไปโทษว่าโอ้เป็นกรรมเพราะเราทำคนอื่นทำเราทำด้วยคนอื่นทำด้วยเป็นกรรมที่เกิดลอยๆแต่พระเจ้าสิ่งทั้งหลายนี้เป็นเพราะ ธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นก็กายนี้เป็นกรรมเก่าเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดู กายนี้เป็นกรรมเก่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เป็นกรรมเก่า ถ้าจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้อย่างเงี้ย เราก็ทำยังไงล่ะพุทธเจ้าว่าทำกรรมหนักฝ่ายดีสิมีสติอยู่กับลมอยู่กับกายฝึกบ่อยๆอย่างเงี้ย เราก็จะแยกแยะอัตตาตัวตนเข้าใจความหมายที่พุทธเจ้าตรัสว่า เป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกขังทนในสภาพเดิมไม่ได้เป็นทุกข์ที่มันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะ เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเราอย่างเงี้ย ก็เริ่มปล่อยวาง ในความรู้สึกทั้งหลายที่ว่าเป็นเราเมื่อปล่อยวางความรู้สึกทั้งหลาย ที่พุทธเจ้าเรียกว่าเพลินนั่นที่คือความเพลินละความเพลินได้ก็พ้นทุกข์แต่ถ้าเรายังเพลินอยู่ก็มีทุกข์ เพลินอยู่ทางตาก็ทุกข์เพลินทางหูก็ทุกข์ เพลินทางกลิ่นก็ทุกข์เพลินทางลิ้นก็ทุกข์เพลินทางกายก็ทุกข์เพลินทางใจมันก็ทุกข์เพราะมันต้องแตกสลายมันต้องเป็นไปอย่างอื่นเมื่อเข้าใจอย่างนี้จะเข้าใจอริยสัจสี่เรื่องทุกขสัจ นะหวังว่าบทธรรมนี้ จะทำให้ท่านทั้งหลายเข้าใจไปอีกหนึ่งประโยคที่พระองค์ตรัสว่า เป็นธรรมสูงสุดในพระพุทธศาสนาที่สอนให้ทุกคนนั้นเข้าใจกฎ อิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาทนะกรรมทั้งหลายเกิดจากผัสสะ เมื่อผัสสะกระทบแล้วก็ได้ทำกรรมกัน ไม่ว่าจะเป็นดีหรือชั่วพุทธเจ้าก็เรียกว่ากรรมอย่างเงี้ย นั้นกรรมไม่ได้เกิดจากเราทำผู้อื่นทำเกิดอะไรแต่กรรมเกิดจากผัสสะ ผัสสะเป็นส่วนหนึ่งของปฏิสมุปบาทนั่นเอง นี่เป็นบทที่จึงฝากให้ท่านทั้งหลายท่องคล่องปากขึ้นใจจำให้แม่นเราจะเข้าใจสายปฏิสมุปบาทนี่เองเป็นสายเกิดสายดับของจิตของ อัตภาพของธรรม ถ้าเราไม่เข้าใจปฏิสมุปบาทแล้ว มันก็จะไปจับขั้วจับทางผิด ผิดก็จะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐินะดังที่กล่าวมาสมณพราหมณ์สี่พวกที่ถือกันอย่างนั้นอย่างเงี้ย วันนี้จึงถือโอกาสกล่าวธรรมบทนี้ เรารู้ละที่หลบ ภัยหลบมาร ผู้เจ้าที่หลบภัยหลบมาร หรือที่ไม่มีรักไม่มีชังก็คืออยู่กับลมอยู่กับกาย พระเจ้าที่สองที่นี้ไปบ่อยๆ เป็นที่ที่พระบิดาพาไปเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ไปตรงนี้ ที่ตรงที่ว่านี้ก็คืออานาปานสติกายคตาสติ หรืออีกมุมหนึ่งที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่นั่นเอง เมื่อเข้าใจสติปัฏฐานสี่ก็จะเข้าใจอิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาท เข้าใจ อริยมรรค มีองค์แปด ตามธรรมเห็นอย่างถูกต้องอย่างเงี้ย ขอโมทนาขอเจริญพร